บทละครรำ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนเลยนะครับ วันนี้พบกับรายวิชานาฏศิลป์ไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องบทละครรำกันครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากัน คุณครูมีคลิปวิดีโอมาฝากนักเรียนไปรับชมกันเลยครับ
นั้น นวลนางลำหับนา เออ มิตรสมัย ปิดประตูอยู่ที่ทัพ เออ หลังใน มี ได้ มีสุข เออ
ฟังสิ้นยินดี เป็นผลไป ดังได้ผ้าแดงสักร้อย ตรา ตรา
ขอดมเสียงก่อนเถิดก่อน
หฤทัย
บิดาเข้าไป ไม่ขาด
เดี๋ยวพ่อจะออกไปก่อนนะลูกไปตามดูว่าขบวนนี้มาถึงยัง
รำคาญแล้วอุ้มเยาวมา
ไปกับพี่นะลำหับพี่จะพาเจ้าหนี
จ้า
ก็ ลำหับว่า
ลำหับ ลำหับจ๊ะ ลำหับจ๊ะ
ลำหาบ ลำหาบ ตายแน่เอา เฮ้ยเว้ย
เมื่อเอ่ย นั้นเอ่ยรำแก้วเอ่ยคอยคอมเมนเอ่ยไม่ขาด สายเห็นจวนตัวกลัวน้องจะอันตรายหยิบบ่อเหลามุ่งไม้ไม่พริบ ตาเอาปุยหุ้มบิลาพลันบรรจุกลองจอจ้องเล็งลิ้ว นิ้วหน้าพอเห็นหันเอา ห่างออกมา ก็เป่าลูกบิลา เพราะ ไปบิลามาต้อง สมพระเฉพาะตรงหน้าผา
จะแท้เที่ยง ไม่หลีกเลี่ยงเข็ดขาม ตามวิสัย จะให้พ่อ วายชน พ้นห่วงใย เมื่อเกิดไหนจึงได้พบ ประสบกัน
รำพลางนางช่วย
ลำหาบ เจ้ากลับไปเถอะนะลำหาบ
บาเดมา จากมือสมพระที่กำมันแทงสอดศอกคอ
กลับไปเถอะนะ เจ้ากลับไปหาไอ้ฮาเนานะ
ฉับพลัน
กลับไปนะ
มอบ
ลำหาบ
ไม่มีเจ้า
มวยชีวัน
ข้าก็อยู่ไม่ได้สมภาร
ทำใดเออเอ
เจ้าจะทำอะไรลำหาบ ลำหาบ
ยเมื่อ
ลำหาบตื่นสิ ลำหาบ
เอ่ยเมื่อนั้นสมพระระทึกอก
ลำหาบ ตื่นสิลำหาบ ลำหาบ
หมก ไม่เสียวจิตพิษเล่น
ลำหาบ ลำหาบ
ตลอด
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับละครรำเรื่องเงาะป่า ซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์อันลือเลื่องในรัชกาลที่ ห้า ที่ถูกยกย่องให้เป็นสุดยอดวรรณคดีเรื่องเอกของแผ่นดินสยามครับ บทละครนับว่าเป็นหัวใจของการแสดงละครทุกประเภทเลยครับนักเรียน เพราะถ้าบทละครไม่ดีจะส่งผลถึงการแสดงด้วย แม้ว่าผู้แสดงจะมีท่ารำที่สวยงาม ฉาก แสง สี และเสียงที่มีความสมบูรณ์ ลักษณะของบทละครรำ บทละครรำส่วนใหญ่นิยมแต่งเป็นกลอน กลอนเป็นลักษณะคำประพันธ์ที่มีแบบแผนไม่ยุ่งยากเหมือนคำประพันธ์ชนิดอื่นครับจำนวนคำในแต่ละวรรคจะมีกี่คำก็ได้ ตั้งแต่ หกถึงเก้า คำ เพื่อสะดวกในการขับร้อง และเมื่อนำมาร้องจะต้องมีเอื้อนและไว้จังหวะ นอกจากนี้ผู้ร้องละครรำจะต้องรอให้สัมพันธ์กับท่ารำอีกด้วยครับ หนึ่ง โครงสร้างของบทละครรำ โครงเรื่องเป็นการรวมสถานการณ์ทั้งหมดที่มีความสัมพันธ์กันครับนักเรียน ในการเขียนโครงเรื่องจะต้องมีจุดประสงค์ มีสาระสำคัญ แนวคิด และอุดมคติ เช่นความรัก ความเสียสละ การพลีชีพเพื่อชาติ เป็นต้นครับ เมื่อคิดอุดมคติของเรื่องได้แล้ว ก็ลำดับเหตุการณ์ต่างๆ ที่ทำให้เกิดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครครับ โครงเรื่องประกอบด้วย หนึ่ง การเริ่มเรื่องเป็นการบอกให้ผู้ชมทราบว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ควรบรรยายสั้นๆครับ สอง เหตุการณ์นำเป็นเหตุการณ์ที่ค่อยๆนำอารมณ์ของผู้ชมไปถึงจุดวิกฤตครับ ซึ่งจุดวิกฤตนี้จะมีจุดสำคัญที่เผยว่าตัวละครที่เป็นตัวเอกของเรื่องแก้ไขปัญหาได้หรือไม่และ สาม เหตุการณ์ตาม คือเหตุการณ์หลังจุดวิกฤต เป็นการคลี่คลายปัญหาความสงสัยให้กระจ่างจนจบเรื่องครับ และต่อมาวิธีการดำเนินเรื่องครับ วิธีการดำเนินเรื่องสำหรับละครรำมักจะใช้เทวดาเป็นตัวดำเนินเรื่อง จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ถ้าเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกัน อาจจะใช้บทบาทของตัวละคร เป็นเสนา นางกำนัน โดยวิธีการเดินทางไปส่งข่าวครับ บทละครรำฉากแรกส่วนมากจะเป็นฉากที่พระมหากษัตริย์ออกว่าราชการ แล้วมีเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นครับ ต่อมาการเกี้ยวพาราสี หรือที่เรียกว่าบทเข้าพระเข้านางครับ บทละครรำจะยึดขนบธรรมเนียมประเพณี คือฝ่ายชายจะต้องเข้าหาฝ่ายหญิง โดยฝ่ายที่เป็นตัวพระจะเริ่มเล้าโลม เย้าหยอกตัว ทำเป็นไม่สนใจตัดพ้อต่อว่าและลงเอยด้วยการเข้าที่บรรทมครับ อันทำให้เกิดบทอัศจรรย์ บรรยายถึงสภาพธรรมชาติในลักษณะต่างๆครับ ต่อมาการรำพัน เมื่อเกี้ยวพาราสีเสร็จแล้วก็ต้องถึงบทต้องพลัดพรากจากกันครับ เพราะมีเหตุการณ์ใหม่เกิดขึ้น ฝ่ายชายจะต้องไปออกรบ หรือฝ่ายหญิงอาจรำพันเพราะไม่สมหวังในความรักครับ ต่อมาการเดินชมธรรมชาติครับ เป็นการดำเนินเรื่องสลับฉากเป็นตอนๆ ซึ่งอาจจะเป็นการชมด้วยความเพลิดเพลินหรือรำพันถึงความในใจครับ การอาบน้ำและการชมเครื่องแต่งกาย ในละครรำก่อนที่ตัวละครจะทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเช่น ก่อนออกเดินทาง ก่อนเข้าพิธีสำคัญ ก่อนเข้าพระเข้านาง ก่อนออกรบเป็นต้น จะต้องมีบทอาบน้ำและแต่งกายของตนเองครับ และสุดท้ายครับนักเรียน การรบ ในละครรำก่อนจะออกรบ ต้องมีการเตรียมไพร่พล จัดทัพก่อนออกเดินทาง แม่ทัพจะต้องตรวจพล เมื่อสองทัพประทะกันจะมีตัวแทนแต่ละฝ่ายท้าทายกัน จากนั้นจะเริ่มรบ ฝ่ายศัตรูจะตั้งทัพทางด้านซ้ายของเวที ฝ่ายตัวเอกจะตั้งทัพด้านขวา อาวุธที่ใช้ในการรบมีอยู่ด้วยกันหลายชนิดครับ เช่น ดาบ หอก คันศร กริช เป็นต้นครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหัวข้อในวันนี้ บทละครรำที่นับว่าเป็นหัวใจของการแสดงละครทุกประเภทเลยครับ เพราะถ้าบทละครไม่ดีจะส่งผลถึงการแสดงด้วยสำหรับวันนี้พบกันไว้เพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมทบทวนเนื้อหา หมั่นล้างมือดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ